ผมชื่อณัฐกิจโอฬารหิรัญรักษ์นะครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งรองนายกสมาคมการค้าธุรกิจเกษตรไทยจีน แล้วก็ ส่วนตัวเองก็ประกอบอาชีพทำสวนทุเรียนนะครับ แล้วก็ทำล้งอยู่สองล้งครับ ผมมองนะคือน้อยลงแน่นอน เพราะว่าวิ่งจากวิ่งสำรวจดูหลาย ๆ สวนเนี่ย ทั้งทางตราดทางจันเขมระยอง คือป่านนี้ยังไม่เห็นลูกเท่าไหร่เลย ก็มองว่าลูกมันน้อยลงแน่นอน ปริมาณน้อยลง คือปีนี้บวกกับเขาเรียกว่าล้งมาเยอะพอดี ในเมื่อล้งมาเยอะราคาย่อมสูงขึ้น เพราะมีความต้องการของตลาดเนี่ยออเดอร์ตลาดจีนเนี่ยเข้ามาเข้ามามาก นะบวกกับล้งเยอะขึ้น แต่ผลผลิตน้อยลง มันต้องแบ่งแยกเป็นสองอย่างสำหรับถ้าว่าในภาคชาวสวนเองถือว่าดี เพราะว่าราคาสูงขึ้น แต่สำหรับในล้งเองเนี่ยก็จะมีการแย่งราคากัน เหมือนว่าผมราคากันเหมือนบางคนก็ใช้คำว่า สงครามราคา แต่ปีนี้ก็เกิดขึ้นจริง เพราะราคาปีนี้สูงมากครับ ตรงนี้สำหรับการตรวจอ่อนแก่หรือว่าระบบการตรวจแมลงศัตรูพืชเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำอยู่แล้วก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรขึ้น แต่ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะเหนื่อยขึ้นล้งมันเยอะขึ้น ครับ ทุเรียนอ่อนเนี่ยคือหนึ่งมันจะมีมือใหม่เข้ามาตลอดนะคือเถ้าแก่ใหม่ๆเข้ามาเยอะนะแล้วก็ อย่างล้งที่มีมาตรฐานอย่างเงี้ยจะมี โลโก้มีแบรนด์ของตัวเองที่ทำมาหลายปีแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เปลี่ยนแบรนด์ คือไม่เปลี่ยนแบรนด์ก็ต้องรักษาคุณภาพ แต่เจ้าใหม่ๆที่เข้ามาสามารถเปลี่ยนแบรนด์ได้ตลอด และอย่างหนึ่งมีการตรวจสอบเรื่องอ่อนแก่เนี่ยมีอยู่ แต่มันก็หลบไม่พ้นหรอกเพราะว่า คนที่คิดจะทำไม่ดีเนี่ยมันก็มีวิธีของมันนะนะ เพราะฉะนั้นการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ก็อาจจะพยายามแล้ว แต่มันก็ต้องมีเล็ดลอดออกไปครับ คือตรงนี้มันน่ากลัวอย่างที่ผมบอกพอมีการซื้อมากขึ้น ราคาสูงขึ้น เรื่องของคุณภาพกลับไม่ได้ดีตามราคานะเพราะว่ามีการแย่งกันซื้อมากเกินไป แต่สำหรับล้งที่รักษาคุณภาพอยู่ก็มีนะก็เยอะอยู่ แต่สำหรับล้งใหม่ๆที่ไม่มีความรู้พออย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของ ทุเรียนอาจจะมีด้อยคุณภาพ ติดไปบ้าง ครับ มันอย่างนี้ครับ คือตัดทุเรียนเราเนี่ยมันตัดพร้อมกันอันที่มันแก่เรียกว่าแก่นะตัดมาพร้อมกัน มันยังไม่เหมาะสำหรับการบริโภคในไทย อย่างทุเรียนที่เราส่งออกเนี่ยเรายอมรับว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้อร่อยนะ สมมติเปรียบเทียบว่าของไทยเนี่ยถ้าจะกินในไทยเนี่ยต้อง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างส่งออกเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาส่งออกได้แล้ว เพราะฉะนั้นในการตัดทุเรียนเนี่ย เดี๋ยวนี้มันจะตัดมาพร้อมกันที่ไม่ดีเนี่ยคัดออกแล้วก็เลยขายในไทย แต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ส่งออก เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุเรียนที่ขายให้กับลูกค้าไทยเนี่ยยังอร่อย มันก็เลยกลายเป็นว่าทุเรียนไม่ไม่อร่อยจริงๆแล้วมันต้องเอาเปอร์เซ็นต์ถ่วงไว้อีกนิดนึง ทุเรียนเวียดนามจริงๆเนี่ยการปลูกเขาเนี่ยถือว่าอายุของต้นทุเรียนที่ผมไปเห็นนะไม่ได้น้อยกว่าไทยเลยแต่ที่ผ่านมาเขายังส่งออกโดยถูกต้องไม่ได้แต่มันก็เป็นการค้าชายแดนและปริมาณที่ส่งออกเนี่ยบอกตรงว่าเป็นหมื่นตู้เหมือนกันไม่น้อยเลยครับแล้วก็สิ่งที่ได้เปรียบของเขาก็คือเรื่องดินกับเรื่องน้ำนะ แล้วไอ้สิ่งที่เราคิดเรื่องของพายุเรื่องอะไรที่จะมีเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีผลต่อทุเรียนเลยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราได้ยินมาแต่ความเป็นจริงแล้วทุเรียนเขาไม่น้อยครับจุดแข็งของเวียดนามที่ได้เปรียบเราคือแรงเขาถูกกว่าเรานะครับตรงนี้คือจุดแข็งของ อ่อนของเขาก็คือ ผมจะเปรียบเทียบเหมือนอาหารเขายังปรุงอาหาร ไม่ ส่วนใหญ่ก็เป็นหมอนทองนะเป็นหมอนทองแต่เขาพยายามจะเรียกใหม่ว่าเป็น โดนาเพื่อให้เป็นพันธุ์ของเขาเองนะจริงๆมันคือหมอนทอง ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้อีกสายพันธุ์หนึ่งก็เป็นสายพันธุ์เขาเรียกว่ารีเซา อาร์ ไอ แล้วก็เลขหกเขาเรียกรีเซา แต่คนจีนไปเห็นก็เลยเรียกว่ามองแล้วมันเหมือนก้านยาวอ่ะเขาก็เลยเรียกว่าก้านยาวสายพันธุ์ของเวียดนามที่มีเยอะอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ตรงนี้มองว่าน่ากลัวแน่นอนหนึ่ง ปริมาณที่เพิ่มขึ้นสิ่งที่ได้เปรียบของเขาก็เรื่องแรงงานแล้วก็เรื่องค่าขนส่งเขาใกล้กว่าเราแน่นอนเป็นพื้นที่ที่ติดกับจีนค่าใช้จ่ายและการถูกกว่าเราแล้วก็ระยะเวลาที่ ส่งไปถึงจีนเนี่ยเร็วกว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะตัดทุเรียนได้แก่กว่าเราเป็นนั้นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าทุกวันนี้จีนก็กินทุเรียนเป็น ทุเรียนถ้าว่าเปอร์เซ็นต์ยิ่งดียิ่งแก่ก็ยิ่งอร่อย ประเทศไทยได้เปรียบในเรื่องของความสัมพันธ์กับมิตรไมตรีแล้วก็เรื่องของ เรามีประสบการณ์มากกว่าในเรื่องคือทำให้ทุเรียนอร่อยเนี่ยตรงนี้คือสำคัญมากแล้วก็ นักลงทุนจีนเนี่ยมาลงทุนที่ไทยเยอะมากเราต้องรักษาคุณภาพตรงนี้ไว้ให้ได้ตอนนี้แข่งกันที่คุณภาพอย่างเดียวแต่การพัฒนาของเวียดนามก็คือก็ตามเรามาติดๆ